อ้าว
สวัสดีพี่ เอาเบาะมาทำหน่อย เอาเบาะแม่ย่านางสาวมาหุ้มใหม่ครับ นี่เราแบกมาแล้ว เออ เราเอาแผ่นนั้นมาด้วย
อันนี้เป็นหนังที่ไหน
ฮะ
อันนี้เป็นหนังสีอะไร
นี่เอาสีนี้เลยมีไหม
เหรอสีน้ำเงิน สีน้ำเงินปะ
ใช่
น้ำเงินนั่นแหละ
อันนี้
อันนี้
เงินนั่นแหละ
ทำอันนี้ด้วยหุ้มอันนี้ด้วย
อันนี้หุ้มแต่ตัวล่างใช่ไหม
ใช่
สีน้ำเงินปะ
อันนี้เอาไอ้นั่นก็ได้ ดำอะไรนะดำเบนซ์อ่ะ
ดำเบน
ครับ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินคาดยาวมาอย่างนี้ได้ไหม
มันเป็นการแปลงลายนะแบบนั้น คาดยาวมันเป็นแปลงลายนะ
จะให้เย็บแบบเหมือนรถยนต์น่ะเหรอ
ไม่ใช่
คาดตรงกลางเนี่ยคาดตรงกลางมา
คาด
อ๋อ
ทางเดียว
ตัดตรงกลางอันเดียว
ครับ
คาด
ได้อยู่เอามัน
คาดกลางเอาอะไรคาดกลางเหรอ
แล้วตรงกลางนี่เย็บนี่เอาเป็นสีน้ำเงินหรือว่าเอาเป็นสีอะไรคะ
เอาสีอื่นก็ได้ตัดกันน้ำเงิน
มันต้องตัดไงคาดมันต้อง
สีอะไรเนี่ย
สีส้มก็ได้ ตัดไหม สีแดง
เดี๋ยวคาดเอาดินสอขาวดิ คาดมันต้องคาดอย่างนี้นะ ตรงนี้ไม่ควรคาดหรอกถ้าคาดจากตรงนี้มา
อ๋อคาดแต่ตรงนี้
จะเป็นอย่างนี้ คาดตรงเนี้ยมันกะระยะยาก
อืม ครับ
โอกาสที่มันจะ พุกตรงน่ะน้อย
อ๋อ
ตรงเนี้ยมันพุกต้องเรียกว่าพุกเลยนะ
อ่า แล้วแต่ช่าง
<laughs> เพราะโอกาสมันจะเบี่ยงกันนะได้อยู่เพราะว่าใช่ตอนที่เรามาประกบ
ครับเอาคาดแต่ตรงนี้ก็ได้นี่
เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องแยกพิงนั่งแล้วประกบมันอาจจะไม่ตรง
ครับ
ส่วนใหญ่ส่วนมากจะคาดแบบนี้แหละ
ครับ
คาดจากตรงนี้
ครับเอาแบบนั้นแหละ
จากตรงนี้จากตรงนี้
อันนี้ทำแต่ตัวนั่งตัวพิงไม่ต้อง
ฮะตัวพิงไม่ต้องทำ
ทำแต่ตัวนี้
ใช่ทำแต่ตัวนั่ง
โอเค ดีแล้วไม่ต้องการ
ตัวเย็บประกบเลยจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ
ครับ
ขาดตัวนี้นะ
ครับ
ทำแต่ตัวนี้เนาะ
ใช่
โอเค พออยู่เนาะ
อ๋อใส่ขาดเฉยๆเพราะว่าอันนี้เรามาใส่ขาด
อันนี้เท่าไหร่
ฮะ
อันนี้คือ
แผงข้าง
แผงข้าง
เพลงข้าง
ถังรถยนต์นะเนี่ย
ผมเอาไปยิงน็อต
ก็หนังรถยนต์ก็คิดไป200นั่นแหละเพราะปกติมันก็สองชิ้นละ200 250อยู่แล้ว แต่ใช้โครงเดิมมันเนาะ
เอาอันเดิมมันแหละ
โครงเดิมเนาะ
เอาอย่างนี้เลยหุ้มแล้วมันก็ตรงนั่นแหละ แต่ตอนนี้มันเก่าแล้วมันก็อาจจะไม่ตรง
ครับ นั่นแหละ
อันนี้เนี่ยตัวนั่งอย่างเดียวอ่ะ
ตัวนั่งอย่างเดียวตัวนี้ก็800ก็อยู่ที่1,000
800
บาทตัวโซฟี่อันใหม่เนาะ
1,000บาท
ล็อกแต่เบอร์แต่ไม่ ล็อกชื่อด้วยดิ
นี่ชื่ออะไรนะ
ติน ติน
เบอร์พี่อันไหนนอ
นี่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  เห็นไหม
จดใหม่เลย
0 8 8
เดี๋ยวไปกดมันก็ขึ้นยังไงในโทรศัพท์
3 6บางทีลืมเขียนชื่อไง
ครับ
4โอเคยังไงเสร็จหนูโทรแจ้งนะ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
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 อันนี้หุ้มทั้งตัวอันนี้ไม่ได้ทำนะเนี่ย
ได้อันนี้ไม่ได้ทำ
ไม
อันนี้เป็น่ยาง
พูดถึง
นี่เป็นเดิมๆมัน
อันนี้น่าจะรถนำเข้ามั้งมันเขียนแบบนี้
สมมุติทำทั้งตัวแข
นี่เป็นรถแมคโคร
ไมโครเหรอ
นไม่ได้ทำนะเนี่ย
ใช่
เพราะว่า แขนมันเป็นไอ้นี่มา แล้วก็หุ้มก็ต้องเป็นการประดิษฐ์อ่ะ
พูดถึงมันหุ้มได้ไหมตัวเนี้ย
ได้หุ้มก็มันก็ประดิษฐ์อ่ะ
อ๋อประดิษฐ์หุ้มแค่ตัวนี้ตรงนี้
ก็ประดิษฐ์ใส่อ่ะ ใช่
นี่ใช่ไหม
ใช่ โอเควันพรุ่งนี้หรือไม่รีบ
ครับ ไม่รีบหรอก พรุ่งอีก 2-3 วันก็ได้
ได้
ครับ แต่ทำให้เสร็จไว้ก่อนเลยดี
เสร็จก่อนเสร็จก่อน
ใช่
<laughs> ไม่มีคิวต่อเนาะ
เลขสามยังไม่มี
ทำหลังคากับ
ว่ารอของ
อันนั้นเราทำอะไรมาหุ้มหมดลำโพงอ่ะ ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเองเอามาใส่ดอก
เอามา
อ๋อ
จากนางรอง
อ๋อครับ
เอามาใส่ดอกแรก
โอเคครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ อึ๊บ อ๋อนี่เขาหุ้มประมาณนี้นี่ อ๋อนี่ แบบนี้แหละนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้รีบหรอก พี่ <laughs> โอเคไป ไปส่งเสื้อก่อน มันอยู่ตรงไหนเนาะฟลต ส่งเสื้อให้ FC ก่อน ฟลตอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อ๋อ ปิดแล้วมั้งนี่ ปิดแล้ว เอ๊ะไม่น่าใช่ตรงนี้นะ น่าจะไปอีกหรือเปล่า นี่ข้างหน้าตรงนี้ เปิดบอ โอ้เปิดอยู่เปิดอยู่ แจ๋ว ไป เดี๋ยวลงไปส่งเสื้อให้ FC ก่อน